คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเกิดกรณีที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูทีเดียวครับสำหรับกรณีคดีพลิกของอดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานครคุณพิจิตต
ครับ
รัตตกุลครับจากกรณีที่ไปเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อที่ดินจอดรถกรุงเทพมหานครที่ถูกชี้ว่าเป็นความผิดซื้อเกินราคากว่าที่เป็นจริงเดิมศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องคุณพิจิตต รัตตกุลอดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับล่าสุดศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษา เปลี่ยน คำพิพากษากลายเป็นจำคุกคุณพิจิตต รัตตกุล ห้า ปี วันนี้จากกรณีที่อัยการฝ่ายคดีพิเศษ สอง เป็นโจทยื่นฟ้องคุณพิจิตต รัตตกุลอดีตผู้ว่ากทม คุณยานเดชทองสิมาอดีตรองผู้ว่าคุณมหินตันบุญเพิ่มอดีตที่ปรึกษาผู้ว่ากทมคุณสมคาดสืบตระกูลอดีตเลขา ผู้ว่ากทม
ครับ
คุณประเสริฐสมลาภาอดีตปลัดกรุงเทพคุณสมควรรวิรัตน์อดีตผอ.สำนักการคลังของกทมคุณอรุณพันธ์แก้วมรินทร์อดีตผู้อำนวยการกองระบบการคลังของกทมและคุณชวนพัฒนวรานนท์อดีตผู้อำนวยการเขตบางซื่อจำเลยมีแปดคนฐานความผิดคือเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตก็ไปเกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับการจัดซื้อที่ดินที่ใช้เป็นที่จอดรถขยะรถน้ำและก็รถอื่นๆของกรุงเทพมหานครเขาเป็นที่ดินที่ไปซื้อแถวบางซื่อราคา สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทจากการไปตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าแพงเกินจริง สามสิบหก ล้านบาทแล้วมีการรับค่าในหน้าเป็นเงิน สิบแปด ล้านบาทซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาไปแล้วเมื่อปี ห้าแปด บอกว่าทางคุณสมคาดจำเลยที่ สี่ ผิดให้จำคุก แปด ปีคุณชวนจำเลยที่ แปด
ครับ
ให้จำคุก สิบ ปีแล้วต่อมานะครับโจทก์และกับจำเลยก็ยื่นอุทธรณ์มาวันนี้ ศาลอุทธรณ์กลายเป็นว่ามีคำพิพากษาแก้ให้จำคุกคุณพิจิตต รัตตกุลอดีตผู้ว่ากทมจำเลยที่หนึ่งเป็นเวลา ห้า ปีฐานกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เดิมยกฟ้องศาลอุทธรณ์ให้จำคุกนะครับส่วนคุณสมคาดสืบตระกูลอดีตเลขาผู้ว่ากทมซึ่งเป็นจำเลยที่สี่พิพากษาแก้เป็นจำคุก ห้า ปีส่วนอดีตผอ.เขตบางซื่อคุณชวนพัฒนวรานนท์จำเลยที่แปดเดิมให้จำคุก สิบ ปีแก้เป็นจำคุก เจ็ด ปีครับ
ครับ